แบบนี้นะครับ
อืมอันเนี้ย
อ่ะพี่เอา
โอ้โหที่จังวะ
ไม่เป็นไรแบบนี้แหละ
อันนี้อุ่นได้ข้าวดำ
แป๊บแป๊บเนื้อไก่ก็สุกหมดละ คนอื่นโดนที่ข้อเท้าข้อขาอันนี้โดนตรงนี้เหรอ
ดูนี่เนี่ยเลือดเต็มเลยเนี่ยคนนึงอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่านะ
อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้
เหตุการณ์ที่เขามาเจอนี่อยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับ ที่ผูกเปล ซุ่มเฝ้าสัตว์ สวัสดีครับผมพุทธนะครับผมเข้ามายังในป่าต่างถิ่นนะครับพี่พี เอฟ ซี โดยผมเนี่ยจะเดินทางไปยังผืนป่าที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องเล่านะครับ story หลายอย่างนะครับผืนป่าตรงจุดนั้นเนี่ย มีคนพบเจอเหตุการณ์นะครับแปลกๆเป็นพรานป่านะครับที่เคยไปหานั่งเฝ้าสัตว์ นะครับเฝ้าลูกไม้ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นไปอย่างที่ เรื่องจริงหรือเปล่านะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมากันสามคนนะครับ มีพี่ชายผมนะครับนั่นก็คือพี่ขาวแล้วก็ดิดเดินทางมาด้วยครั้งนี้จะเป็นการเข้ามายังในป่าที่เราได้นัดกันไว้จากรอบที่แล้วนะครับที่ผมเข้ามานอนกับต๊อบพี่ขาวแล้วก็พี่ขาวได้เล่าเรื่องราวในแบบนี้นะครับก็เลยวันนี้จะลองไปนอนดูยังสถานที่ จุดนั้นนะครับผม พี่ขาวอีกไกลไหม
อีกไกลครับ
ประมาณสัก กะได้ไหมสักชั่วโมงสักกี่นาที
ครับเหลือเหลือใช้เวลา เออประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงยอดห้วยสุดนะนะ
ใช่ถ้าดิ่งไปไม่ถึงก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงประมาณ
ครับผม
กว่าครึ่งชั่วโมง
ก็ต้องไต่ยอดห้วยนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งขึ้นมาน้ำก็ยิ่งน้อยลง
ใช่น้ำ
ใช่
อันนี้เออมันจะแห้งนะพวกนี้
อืม
แต่ข้างบนนู้นน่ะจะมีน้ำใสบ่อนึง
เดินทวนล่องห้วยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีเลาะเข้าบริเวณข้างป่าบ้าง ค่อนข้างที่จะรกมากๆนะครับป่าที่นี่เนี่ย หนทางไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนนะครับแต่ เราเดินทวนห้วยมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรละ
มันต้องตัดทีเดียวอะ
ตัดทีเดียวนะ
อืม
โอ้โหนี่เลย
เริ่มน้อยแล้ว
น้ำจะมีแบบนี้ครับไหลแบบนี้ครับพี่พี่
น้ำอะไรนี้ ถ้าต้องการน้ำเยอะใช่ไหม
อืม
ตอนดูที่ว่ามันขึ้นอันนี้เอออันนี้มันสุดแล้ว
อืม รสชาติของเขานี่เหมือนน้ำเปล่าเลย นะครับแต่ว่าน้ำไม่ค่อยมีละ
นี่นี่
โอ้นี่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 น้ำน้ำไหลมาดีนะครับ
อืม
แบบนี้นะครับ
อืมอะไรเนี้ย
ก็คือมันแก้ดับกระหายได้ในช่วงที่เราอยู่บนเขา
ก็ใช่ใช่ใช่ถ้าอยู่บนเขาก็ไอสมมติว่าอยู่บนเขาใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะตัดไอ้ไตทิ้งเลยปุ๊บื
อ ม
แล้วก็จะเอากระลองใหญ่ๆอ่ะเอากระลองใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เอามันลงแล้วก็หุงข้าวได้
โอ้โห
ทำกับเออหุงข้าวทำกับข้าวได้ไง
ใช่ใช่
เรื่องของเรื่องกับข้าวก็ทำได้
ก็คือเถานี้เป็นเถาของมันเนาะ
ใช่ทำของมัน
เถาใหญ่มากๆเลยเนี่ยอันนี้มีแต่น้ำ
ใช่ แล้วก็แล้วก็ตัดสุกก็ได้พวกนี้เขาจะไปบดเป็นทำยาพวกนี้
อืม
แต่จะเป็นยาไอ้เนี่ยยาคนดันยาอะไรก็ไม่รู้
ยาแก้ความดันต่าง
ใช่ก็ไอเนี่ยเขาจะไปทำยาโดปใช่ไหมไอ้พูด
ๆยาโดบ
แต่ของเชื่อของคนเราเรา เราก็ไม่รู้อ่ะ
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ถูกเพราะอันนี้เขาจะกลับว่าตาแห้งแล้วก็ดงดงเล่าอะไรมั้ย
อ๋อ โอเค
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รสชาติเหมือนน้ำเปล่านะครับ
น้ำเปล่า
แก้กระหายได้ในช่วงที่เราเดินป่าเดินเขาอย่างนี้ไม่เจอลำธารนะครับดับกระหายได้ชั่วคราว ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า
ใช่
เราเดินทางมาถึงจุดที่พี่ขาวได้บอกไว้ว่าเจอเรื่องราวแปลกๆใช่ไหมพี่ขาว
ใช่ใช่แต่พี่ไม่ไม่เคยโดนนะ
ไม่เคยโดนใช่ไหม
ไม่เคยโดน
เพราะว่าเราหนีกลับบ้านก่อนมืด
ใช่
<laughs> เลยไม่โดน เพราะคน
<laughs> พอพอเราพอพอไม่นาน
อ๋อ
เราแป๊บๆกลับบ้านละไม่กลับบ้านไม่เสียวเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าคนที่โดนเนี่ยเขาโดนกันในช่วงดึก
ดึกเออเออดึกดึกเขาไปนั่งเออหน้าต้นไม้นะเขาจะโดนอย่างเงี้ยโดนโดน
ๆอืม ประมาณช่วงเวลาไหนพี่ขาวพอจำได้ไหมที่เขาได้เล่าให้ฟัง
ไออันเนี้ยเขาก็ไม่ได้บอกพี่นะว่าแค่โดนขยับปีไง
เขย่าเปล
ไอโดนขยับปี
นะครับเป็น
ต่อไปก็พี่ก็
เป็นยังจุดไหนพี่ขาวชี้ให้บอกได้ไหม
ไอไอจุดบนนู้นอ่ะ
อ๋อ
จุดบนนู้นอ่ะแต่พี่ก็ไม่รู้นะเขาก็บอกมาอย่างนี้แหละพี่ก็บอกไงนะแต่พี่ก็เออ
นี่เลยครับ อืม ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า
แต่แต่จริงไม่จริงไม่รู้นะเพราะว่าจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่คนเชื่อน่ะความเชื่อเนี่ยเราเราไม่เชื่ออยู่แล้วเราไม่เชื่อหรอกว่า
ครับ อืม
อย่าเห็นอย่าเห็นกับตัวแต่เราก็ไม่กล้า
ครับแล้วก็อุปสรรคเราเจอหลายอย่างเลย นี่ผมเจอ ทาก ดูดเลือดไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าดึงออกไปละ โดนสองข้างนะครับนี่ก็อีกข้างหนึ่ง โห สุดยอดเลยเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กันก่อนนะครับที่นี่มันเป็นป่าชื้น นะครับตัวทากอะไรก็เยอะสุดๆนะครับโดนไปสี่ตัวดิดนี้โดนไปสามพี่ข่าวนี้
ไม่โดนเลย
รองเท้าบูท
พี่เก่าไม่โดนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันโดนเอาอันนี้ไปให้
โอเค
ถ้าเอากระดาษเบรนะ
ต้องล้างกระบอกไม้ไผ่ที่ผมได้ไปตัด มานะครับ ทำความสะอาดสักนิดนึงเราจะแกงหลามไก่ใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ ป่าที่นี่ความอันตรายมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวทากค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็ชุกชุมสุดๆเลยนะครับ ระหว่างที่เดินไปเนี่ยผมโดนไป ห้าหก ตัวแล้ว นะครับซึ่งดิด น่าจะโดนไปเกือบจะสิบตัวแล้วด้วยกัน หากใครกลัวเลือดนะครับหรือขยะแขยงพวกพวกนี้นี่ ป่าที่นี่เรียกได้ว่าน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในการเข้ามานะครับผม เยอะมากๆเลย น่าจะสะอาดละ กรอกน้ำกลับไปด้วยนะครับพื้นที่เราไปนอนด้านบนเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับต้องมากรอกน้ำอย่างข้างล่างห้วยด้านล่างนี้ ใส่ไปในกระบอกไม้ไผ่ในแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องทีเดียวเลยนะครับ เครื่องปรุงต่างๆก็จะมีพวกพริกสดนะครับแล้วก็เครื่องพริกแกง ตะไคร้อีกสองต้นนะครับผม พริกสดนะครับ ใส่ไป แบบนี้เลย โอ้โห พี่ขาวถอดเสื้อโชว์ทากเลยนะ
เออมันคัน
อืม อ๋อ
เฮ้ยแต่พวกทากนี่มันดีนะ คือมันจะหาดูดเราเนี่ย
ใช่
มันจะ
ตรงที่แบบเนื้อ
มันจะเป็นนี่ไง
เนื้ออ่อนๆนะพี่ข่าวนะ
ใช่ใช่
ถ้าว่าถ้าเรามีแผลอะไรพวกเนี้ยจะติดเชื้อมันดูแล้วหายเลย
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ถ้าไอ
อ๋อ
แผลแล้วใช่ไหมที่มันมีติดเชื้อ
อ่า
อ่า
มีน้ำหนูน้ำหนองเนี้ยมันดูแล้วหายเลย
หายเลย
อ๋ออ่าอ่าอันนี้เคยเห็นเคยเห็นอ
หาย
<laughs>
ยู่
อันนี้จริงๆหาย
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
หายมันเป็น
เพราะปกติ
มันดูไอ้สกปรกร่างกายออกไปเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่มันจะชอบแบบนี้แหละชอบที่มีแผลชอบเลย
แต่ว่า เราไม่เอาด้วยคนหรอกไม่ต้องมาดูดเราดีเป็นที่ดีสุดละ
เออ อยู่ไปอยู่มาเริ่มระแวงแล้ว
ระแวงละป่าเทนี้ทากโคตรชุมเลย
เมื่อก่อนนะไอ้ขาพี่อ่ะบวมเป็นเริ่มเลยอาเสกไงแล้วก็โดนโดนท่ากาท่าดู
อืม อืม
กลัวจะขึ้นตามตัวเนี่ยแหละ
โอ้ยเลือดเต็มเลย
ใช่ใช่
แต่แต่แต่
มองไม่เห็น
กลัวตัวเนี้ย
หาย
โอเค เดี๋ยวมาตั้งข้าวกันก่อนนะครับ แล้วก็เราจะแกงไก่กัน
อืม
วันนี้
เออ หอมไหม โดโดกิยู ไม่ใช่ ไอ้นี่ โดโดตัวนี้เอง ที่ว่าที่หักเสร็จอะฝั่งนู้น
ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะ
ใส่ไปเลยเยอะ
น้ำมัน ครึ่งครึ่งกระบอก
อืม ใส่เยอะแซ่บหลาย
ใช่
อืม
โอเค อ่ะพี่เอา
โอ้โหที่จะวะ
ไม่เป็นไรแบบนี้แหละ
อันนี้อุ่นได้ข้าวดำ
ทางขาวดำนะ
อืมข้าวดำ
อืม ตอนนี้ข้าว สุกไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับ นี่เลย ล้นหม้อเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ตั้ง หลามไก่นะครับ ที่ผมได้ไปทำไก่แล้วก็ปรุงในห้วยมานะครับ ส่วนนี้เป็นหวาย หวายนี่เป็นหวายชนิดไหนครับพี่ขาวเนี่ย
อันนี้เป็นไหวขม
หวายขมนะ
ใช่ไหว
ถ้าหากเราย่างไฟแบบนี้เนี่ยรสชาติมันจะออกแบบไหน
มันจะหอมกับข้าวหอมเลย
เหมือนข้าวหอม
แต่ความขมก็จะ
ใช่ มันจะขมมาก
ขมมาก
ดูแล้วมันหอมก็
อืมมันจะขมมาก
โคตรหอมเลย
นี่ครับ
หอมมาก
กับข้าวในตอนเย็นของเรานะครับ แล้วก็มีปลาหวานนะครับ ที่ผมยังนำมาอีกจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ กินคู่กันวันนี้ แล้วก็มีพวกผักป่าที่พี่ขาวและดิดเนี่ยได้ไปหามานะครับ ไม่รู้ว่ายอดอะไรเช่นกัน
ใช่
พี่ขาวโดน ไปตรงไหนพี่
นี่
เทียบรุ่นนะเขาจะมาเทียบรุ่น
อะ
นี่
เทียบรุ่นนะ
<laughs> คนอื่นโดนที่ข้อเท้าข้อขา
เออ
อันนี้โดนตรงนี้เหรอ
เออคิดจะมา
ดูนี่เนี่ยเลือดเต็มเลยเนี่ยคนนึงอ่ะ
อ๋อ
คิดจะมา
ดีที่มันไม่ล้วงลงไปถึงข้างล่างนะ
เออจะมาเทียบกันได้
โอ้ยากเว้ย
อ๋อ ถ้ามันล้วงไปนี้คงจะตกใจแล้วมั้ง
เออ
นี่ตอนนี้ดิดก็เลือดเริ่มแห้งกันนะเพื่อนโอ้โหที่แรกเนี่ย
เริ่มแห้งแล้ว ดูดิ
ไม่แห้งหรอก
เปียกดู
ซกเลย
โคตรเยอะเลย
เปียกเลย
มันไม่
เปียก
อันนี้อันนี้คราบเลือดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แห้งแล้วเขาพูดเสร็จแล้ว
เออ
โอ้โห
ถุงเท้าเปียกอ่ะ
ดูครับถุงเท้านี้เลอะด้วยเลือดทั้งนั้นเลย
ของจริงอ่ะ
โอ้
นี่ไปไหน
ป่านี่นี่น่ากลัวจริงๆเลย
มา
อาถรรพ์อาถรรพ์
มา
อาถรรพ์
ไม่ใช่เอามาที่เดี๋ยวทำให้
เราเรายังไม่ทันเจออะไรมาเขย่าเปลนะครับตอนนี้ก็เจอกับฝูงทากนะครับที่มาดูดเลือดเราก่อน
พี่ก็เออได้พี่เอา เออ อยู่เป็นที่เลย
นะครับผม เยอะมากๆเลย
ไม่มีไอ้นี่ไงมันต้องกระดับบางอะไร
กำลังเดือดได้ที่เลยนะครับหลามไก่ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะสุกแล้วนะครับผม อบอยู่ในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้เนี่ยไม่นานครับแป๊บๆเนื้อไก่ก็สุกหมดละ คืนนี้ที่มานอนเนี่ยก็คือครั้งแรกที่ที่มานอนตรงนี้
ใช่
อืม
แต่บางคนก็เจอ บางคนก็แต่มาเจอมาสามคนแล้วไงสามคนละ
สามคนละ
อืมสามคนละ
อืม
เจอว่าเออมาฟาดฝั่งนู้น
อืม
เนี่ยฝั่งนี้หน้าเราเนี่ย
อืมอืมข้างหน้าเราเนี่ย
เออแล้วก็โดนขยาวแต่ปุ๊บพี่ก็เสียวเหมือนกันเว้ย
ลักษณะคือเหมือนมาแบบแบบนี้เหรอ
เออเขามันขยับไปยังไงกับว่าไม่ใช่เขาเดี๋ยวมันมันมันจะมีที่ท้ายดูนะเว้ย
เป็นละ อ๋อ อืมอืมอืมโอเค
เขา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 บอกว่านะ
อ่า
มันเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้เออเป็นอย่างนี้
อ๋อเหมือนแกล้งเด็กไง
แกว่งแกว่งเลยนะ
เออเออเออกวนเด็ก แต่พี่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่รู้เลยแต่เขาค่อยฟังเขาก็ไล่ฟังพี่เออ
โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
อืมพี่ก็ไม่รู้แค่นี้เอง
ก็ เจอแบบนี้ถือว่าขนลุกเหมือนกันนะถ้าหากเราเจอในแบบนั้นนะ
อืม พี่ไม่รู้แต่พี่ก็ไม่รู้ครับว่าเขาพูดมาอีกอีกทีหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็ไอ้ต่อไปพี่เออพี่ก็เสียวเหมือนกันเพราะว่าพูดแล้วขนลุกเลยที่คนนีมาเนี่ยอาจจะตายตายอะไรบ้างเนี่ย เขาว่ามาอยู่แถวเนี้ย ไอ้แต่ไอ้จุดนี้น่ะเราก็ไม่รู้ไง
อืม
เราก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องสมัยก่อนที่เคยเคยมี
เออเรื่องสมัยก่อนนู้นน่ะใช่
อดีตความเป็นมา
ใช่
นะครับมี
อืม
คล้ายๆคนอาจจะตายด้วยโรคไข้ป่าบ้าง เมื่อแต่ก่อน
ใช่ใช่
เดินทางมาถึงจุดนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้สึกเหมือนจะกลัวอะไรเท่าไหร่นะ
มัน
หรือว่าอาจจะว่าเรามีเพื่อนก็ได้
มัน โอ้ยสามคนนี้ผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง
<laughs> ถ้าหากคนเดียวก็อาจจะมีวิววิวอยู่
เออคนเดียวอะเอาไม่อยู่อันนี้ปลาอันนี้ปลาลึกนะ
<laughs> อ่า อ่าป่าลึกลึกดิ
ปลาลึก
ดงทากเยอะมากเลย
ท่าเยอะเลยนะ ก็คือในระหว่างท่านะท่าเยอะนะ
ก <laughs> ลางคืนนี้คงไม่กล้าเอาขาลงจากพื้นละนะครับ
เจ้า ท่าไอ้ท่าเยอะ
เยอะเยอะมากโดนไปนี่สองสามคนนี้เราโดนไปนับเกินสิบตัวแล้วได้นะ
ท่าเยอะ
เกินแล้ว
ดิดนะ
เกินแล้ว
แต่พี่ข่าวนี้คนเดียวเดินตัวเดียวไง
โดนตัวเดียวจะเข้ามังกรคอมมานโดด้วย
ตัวเดียว เออ
นี่ครับจะ พามาดูนะครับทุกคน นี่เหตุการณ์ที่เขามาเจอนี่อยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับ ที่ผูกเปล ซุ่มเฝ้าสัตว์ ในระหว่างกอไผ่ใหญ่ๆนี่เลย เพราะลูกไม้เนี่ยอยู่ช่วงด้านล่างนู้นนะครับที่เขาได้เฝ้าสัตว์ไป ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเรามาตั้งแคมป์มันก็ไม่ค่อยไกลนะครับบริเวณอยู่ตรงจุดนี้ที่นอนกันคืนนี้นะครับ เพราะว่าในแถวๆนี้มันค่อนข้างรกไปหน่อยนะครับผม
แล้วไอ้จานไปไหนวะ
โอ้โห ยอด
ก็จะกินกันในแบบนี้ในรางไม้ไผ่ จะกินกันง่ายๆนะพี่ข่าววันนี้
เออง่ายมากง่ายมากอ่าอืมจะเอาจำแค่
นี่เป็นหลามไก่นะครับแล้วก็ ผักหนาม
ไม่ไหวแล้วมั้ง
นะครับผมแล้วก็ผักชีน้ำ
อ่า อืม
น้ำพริกอีกทีหนึ่ง
อืมอืม อืม
หายขมครับ พี่ พี เอฟ ซี ก็ รสชาติจะขมจัดเลยนะครับ
อืมขมอร่อย
เนื้อเขาคล้ายๆหน่อไม้เลยนะ
อืมนมมาแล้วก็ขมเลยขมเป็นยา
ขมปัญญานะ
อืม โอ้โห นี่อร่อยนะพุดไม่กินเหรอ นี่อร่อย
มันคือผักอะไรอ่ะ
แบบ ผักที่แบบไม่สารพิษอ่ะ ตามได้ทุกอย่างอ่ะ กินกินไปเลย อยู่กับพี่อ่ะอร่อยมากสุดอ่ะ
คล้ายๆยอดมะกอก
ใช่อร่อยกินไหม มันต้านได้ทุกอย่างกินไป
สามทุ่มสิบสองแล้วนะครับผม กินข้าวเสร็จกันไปก็ นั่งพูดคุยกันไปพักใหญ่เลยนะครับ บรรยากาศก็วังเวงใช้ได้นะครับ หากมาคนเดียวก็น่าจะ คิด อะไรไปเรื่อยเปื่อย โอเคครับเดี๋ยวคงต้องพักผ่อนกันแล้วนะครับ บรรยากาศที่นี่หนาวใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะน้ำค้าง ร่วงหล่นลงมาตกเนี่ยคล้ายๆฝนตกเลยนะครับ เมื่อค่ำคืนนี้นะครับผมที่ได้นอนกันไปเนี่ยไม่พบเจอสิ่งแปลกๆแต่อย่างใดนะครับ โดยผมแล้วก็พี่ขาวเนี่ยฝันอะไรแปลกๆมาก นะครับ พี่ขาวนี่สะดุ้งตื่นมาในช่วงประมาณสักตีสองนะครับ แกบอกว่าแกฝันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายๆเหมือนฝันร้ายแหละ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของแล้วนะครับผม อย่างจุดนี้ที่นอนไปเมื่อคืนนี้ก็นอนสบายอยู่เช่นกันนะครับ เพราะเรามากันสามคนนะ มันก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจไปได้ระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ มีพรานป่านะครับ ที่เข้ามานั่งเฝ้าลูกไม้นะครับ หรือว่าเฝ้าสัตว์เนี่ย ได้พบเจอกับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลย นี่ ก็คือเขาผูกเปลตรงนี้นะครับ ทุกคน นี่ผูกเปลข้ามมาอย่างตรงนี้ เหมือน เฝ้าสัตว์อีกทีหนึ่งนะครับ โดยการนั่งเปล แล้วก็กลางดึกนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนเช่นกัน พี่ขาวได้เล่าให้ฟังว่า สามคนนี้นะครับ เจอเหตุการณ์ในแบบเดียวกันนั่นก็คือ เหมือนมีคนมาดึงเปลนะครับ แล้วก็มาเขย่าเปล จนพวกเขาเนี่ยถูกรบกวนในแบบนี้ นะครับ ทนไม่ไหวต้อง เพ่นกลับบ้านนะครับ นี่มันเป็นในแบบนี้นะครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างเงียบนะครับ โดยเฉพาะลมนี่ไม่ค่อยพัดเลย เงียบจริงๆเลยที่ได้นอนไปเมื่อคืนนะครับ ส่วนใกล้ๆเนี่ย นะครับ ใกล้ๆที่เขาได้นั่ง เฝ้าสัตว์เนี่ย มีต้นผึ้งอยู่ด้วยนะครับ ต้นผึ้งต้นนี้ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ในทุกๆปีพี่ขาวเล่าให้ฟังว่าจะมีผึ้งมาทำรังกว่าสิบรังด้วยกัน นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปมากกว่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ มีรังผึ้งสองรังนะครับ ที่เราได้เดินดูเมื่อวานเนี่ย นู่นเดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนเห็นใกล้ๆนะครับ นู่นเลยครับ ย้อยๆลงมาจากช่วงง่ามนะครับเป็น หลังผึ้งน้อยๆนะครับที่เพิ่งเริ่มมาก่อสร้างหลังได้ไม่นานนี้นะครับ เป็นในแบบนั้นเลย ส่วนอีกหลังหนึ่งก็น่าจะอยู่อีกฟากนู้นนะครับใบไม้ปิดอยู่ มันก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ ผู้คนเข้ามาหาของป่านะครับ ได้เล่าสู่กันฟังมา แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพี่ขาวไม่ได้โกหกแน่นอนนะครับ ถ้าหากเอาให้ชัวร์ๆเนี่ย แกได้บอกผมไว้ว่า ลองมาผูกเปลนะครับ แล้วก็นอนคนเดียวยังสถานที่นี้ถ้าคิดว่าจิตแข็งพอนะครับผม แต่ผมคิดว่า น่าจะไม่มาคนเดียวแน่นอน นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราได้นอนกันไปเมื่อคืนนี้มันบรรยากาศมันวังเวงชอบกลนะครับแล้วก็ค่อนข้างเงียบมากๆทั้งๆที่เรามากันสามคนนะครับ ไม่พบเจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างใดนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราก็ได้เลือดกลับบ้านกันไปทุกคนเลย เพราะป่าแถวนี้เนี่ยเต็มไปด้วยฝูงทากต่างๆที่กระหายเลือดพร้อมที่จะคลืบคลานเข้ามาหาเราตลอดเวลานะครับ ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับในวันนี้เอง เข้ามายังในป่าลึกกันอีกครั้งหนึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าผมนี่ไม่ได้สร้างที่พักอะไรบ้างเลยนะครับก็การเดินทางของเราเนี่ย รวมๆเป็นชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงกว่าๆในการเข้ามายังป่านี่ก็ค่อนข้างที่จะไกลละ นะครับเวลาเวลาในการที่จะ สร้างที่พักตัดนู่นตัดนี่ก็คงจะไม่ทันกันแล้วนะครับก็คงต้องไว้เป็นโอกาสหน้า ในคลิปหน้ากันเลยนะครับผมส่วนในวันนี้ผมพุทธนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปสวัสดีนะครับ